สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว Andrea Pirlo นะครับผม เป็นกลางรับที่แบบเปิดบอลโคตรแม่นนะ เป็นเวอร์ชั่นตำนานนะฮะ นะผม แพ็คปัจจุบันเลยนะฮะ อยู่ในแพ็คปัจจุบันนะครับ กลางรับที่ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะ นะผมทำเกมรุก 76 ฮะ บอลโทรน 93 เลี้ยงบอล 89 แล้วกับตัว 94 ส่งสั้น 97 เปิดบอล 99 นะฮะ โคตรแม่น แม่นอยากจะจับวางนะฮะ โอเค ลูกตั้งเตะ 99 ความโค้ง 96 เลยนะฮะ เปิดบอลลูกตั้งเตะนี่ได้เลย พลังการยิง 85 โอเค balance 89 stamina 84 ค่อนข้างน้อยนะ ค่อนข้างน้อย สายเปิดบอลอย่างเดียว ลูกตั้งเตะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ แต่ครองบอลก็ได้นะ skill ครองบอลคล่องตัวก็ได้อยู่นะ ก็ไม่แย่นะฮะ โอเค ส่วน skill ก็จะมี cut behind turn นะฮะ skill ยิงไกล skill ยิงลูกสาย เล่นบอลจังหวะเดียวครับผม แทงบอลทะลุช่องนะฮะ แล้วก็ เปิดบอลจากริมเส้นได้ดีขึ้นนะครับผม ส่งสั้นได้ดีขึ้น มี skill ยิงจุดโทษ แล้วก็ skill กัปตันนะฮะสำหรับ ปิโลนะผม Andrea Pirlo คนนี้นะครับผม โอเค ไปนะฮะ จับลงเล่น Open Challenge เหมือนเดิม matchday มาแล้วทุกคน ต้องรีบจัด matchday เก็บทองก่อนช่วงนี้ <laughs> ต้องเก็บทองนะ โอเค Open Challenge มา ลุยครับผม โอเคผมมา
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
เกมแรกสำหรับ อันเดรียปิโลนะผม ปิโล
It doesn't get a whole lot better than this.
มา
The conditions are utopian.
กลางรับ โอเค ไปครับผม
The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
มาที่ปิโลฮะ ฝากมา ก่อนเอ้ยราย การเกือบเสียแล้วนะฮะ แล้วก็ยกไปฝั่งนู้นกิ๊กถึงอยู่แล้ว โคตรแม่นแล้วก็กิ๊กโค้งๆมา
Truly, this is pristine. The level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
กิ๊กไม่เปิดบอลลูกพุ่งนะวะพุ่งเข้ามือนะ เข้ามือโก นะ
They know the opening battle Peter.
มาที่ รายการนะผม ฝากมาก่อน แล้วก็ยกไปฝั่งนู้นค่อนข้างโอเค มาผมกิ๊กฮะ
Giggs.
โด แล้วก็เปิดไปเลย
Oh, that's clearly not what he wanted to do.
ยังติดนะผม หาจังหวะเปิดดีๆฮะ
Rijkaard.
ไปฝั่งนี้มั่ง ลูกนี้เบค
Pirlo gets it out to the wing.
เฮียมรออยู่ แล้ว โอ้โห โคตรแม่น เปิดโคตรแม่น โคตรชอบเลย เนี่ย แม่นมาก
Manchester United, Alaba.
มาที่ปิโลฮะ
Pirlo.
เลี้ยงไปก่อน ครองบอลถือว่าโอเค มา
Rijkaard.
ไปฮะ คิมมิก
Kimmich.
โอเคครับผมจบครึ่งแรกฮะ
Goes to half time.
ยังทำอะไรกันไม่ได้ ครับผมนะแต่ก็ได้เห็นการเปิดบอลของปิ
Both sides have drawn blanks. Struggled at times, but it's not been a bad game by any means.
โลแม่งโคตรสุด จริง คือแบบแม่นเกินบางทีอะนะฮะ
Any strong opinions on the first half?
โห สุดนะคนเนี้ยเปิดบอลอะ
Well, this has proved a very frustrating day so far, especially for the strikers.
ได้อยู่นะ นะ หรือว่าผมจะเอามาแทนไรกาดวะไร
Nothing has been created and the service has been
กาดมันก็ดีไง วีร่าก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ปีโลแม่ ง
Goals at this stage, but certainly not devoid of action.
ก็รู้สึกว่ามันเปิดบอลแบบ
It is 0-0 here at half-time.
แม่นมากอะนะฮะ เบคแฮมฝั่งขวากิ๊กฝั่งซ้ายอย่างเงี้ยได้หมดเลย ปิ้งได้หมดอะถ้าให้เปิดเลยนะโอเคก็โอเคเลยนะฮะสำหรับ Andrea Pirlo นะผมก็เพิ่งเคยลองเล่นนี่แหละนะฮะเวอร์ชัน Iconic ผมก็ไม่มีไง <laughs> ก็เลยมาลองตำนานก็โหดแล้วนะเปิดบอลนะ สุดจริงสุดจริงมาผม มาต่อในเกมครึ่งหลังฮะ โอเค แต่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ฮะ ยัง 0-0 อยู่ โอกาสก็มีนะหลายจังหวะแต่ก็ ช้านิดนึงกดช้า <laughs> สั่งงานช้า
And it's been taken straight back.
มาที่ปิโลครับผม ฝากมาไรกาดก่อน
Pirlo.
ปิโลอีกครั้งยกไปครับผมกิ๊ก ฮะ
There's a long ball.
กิ๊กถึงด้วยไปแล้วลูกนี้
Giggs.
ความเร็วของกิ๊ก
Going through.
แล้วก็โค้งๆ <laughs> ลูกนี้สุดจริงอะโอ้โหคนโหม่งแม่งโคตรโหดนะผม
Oh, super header, wonderfully acrobatic.
กิ๊กฮะ ดู คนโหม่งเอ็มบัปเป้นะ
Strikers love a diving header, and he timed that perfection.
โอ้ โหท่านี้สุดสวย <laughs> โอ้โหนะฮะ มาหนึ่งครับผม โอเคการเปิดบอลของปีโลได้ผลนะ
Manchester United
ฮะ
themselves into the lead. Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender, and he's done it again.
มา ที่ราย การฮะ ที่ปาเป้ ไปก่อนเบคเฮียม โดนรุม
Hopes to win it back.
มาคริสเตียนโนมาปิโลโอ้โหชิง
Pirlo.
นะฮะ เกือบสวยเกือบสวยเมื่อกี้
Hit long and direct. Very necessary.
มาปิโลครับผม ยกไปอีก แล้วโอ้โห
Keep calm and carry on.
โดเรานี่เป็นโ ด
That's the job in a nutshell now.
แล้วก็ทันไหม แต่ก็แม่นเอาเรื่องนะฮะ แม่นจัดเลยอ่ะไม่ใช่มาเรื่อง แม่นจัดเลยอ่ะ
Now it's Messi. Deliver.
ปิโลอีกครั้ง ไทยมาก่อนกิ๊กครับผม กิ๊กบอกไปไป
Giggs
ลุยฮะ
going full steam ahead down the left flank.
ยังไม่ไหวยังไม่ไหว มาปิโลฝั่งนี้
5 minutes remaining now.
เบคเฮียมรออยู่แล้ว โคตรแม่นเชียแล้วก็โค้งๆปะเป้คนเดิมโอ้โห
Almost there, and the players can feel it.
คือแม่งชอบตอนมันเปิดอะทุกคน มันแม่นมากอะ
Very well to get to that. Well, what can I say?
แม่นจนแบบ
Truly wonderful goalkeeping.
เชี่ยมันต้องทำอะไร แล้ว จับวางเหอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโคตรเลย นะเบคเฮียมครับผมจะเปิดโค้งๆเข้าไปฮะ ไรกาด แม่งปีโลเปิดโคตรแม่น
Not the one
<laughs> เปิดโคตรแม่นเลยนะฮะ
That's a little unfortunate. He had a lot of people roving on him.
เบคเฮียม ก็ได้กิ๊กก็ได้นะ ซ้ายขวาเนี่ยนะฮะโอ้โหชอบว่ะ โอเคครับผมเกมนี้ 1-0 ฮะ
The referee brings it to a close.
โอ้โหปีโลถือว่าสุดว่ะ
Terrific contest.
ฟอร์มขนาดนี้ผมว่า สุดนะ
Really might have tipped either way.
นะ
The margins were tiny.
โอเคจบที่ 1-0 นะบัปเป้ครับผม
Just a goal in it,
แอสซิสต์โดย กิ๊ก
and that was enough.
โอ้โห
Well, this game looked to have nil-nil written all over it, but credit to them.
ปีโลสุดจริง นะ สุดจริงปีโล นะผมไป
They upped their game in the end.
ครับผม ต่อเกม ที่ 2 ฮะ
I thought they got what they deserved.
โอเคมาต่อเกมที่2ครับผม
A lovely, lovely day.
นะฮะสำหรับ อันเดรีย ปิโลนะฮะ
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
ผู้ชายที่เปิด บอลแม่นที่สุดใน โลก <laughs> ก็ว่าได้นะ
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
ก็พูดได้ นะไม่แม่นขนาดนี้นะฮะ ทั้งในชีวิตจริงทั้งในเกมแม่งก็สุดจริงนะผม
They've been talking about this one for a while, and they have it has been extraordinary,
ชอบ เลยอะ นะ มาที่รายการนะผม
but the level of expectation is also very, very high.
ปิโล ยกไปฝั่ง นู้นเลยให้โอ้ โห แบนเนอร์
And these
ต้องเข้าแล้วโอ้โห เชี่ยกลับเปิดเล่นๆมาแม่งหลุดเฉย
good idea, just poorly executed.
โอ้โห นี่แหละคนที่มันเปิดแม่นของจริงมันต้องเป็นอย่างนี้ดิวะ
Giggs.
นะเปิดยังไงแม่งก็หลุดอะ โอ้โห อันนี้ก็สุดสุดเกิน มาที่รายการนะ ปิโล
Pirlo.
ฝากมารายการบอกปิโลบอกอยากยิง
Rijkaard.
ปิโลบอกอยากยิงฮะคริสเตียโน มาที่ปิโลขอปั่นโค้ง
And here's It's Pirlo!
เอาวะ เอาวะยังไม่ยอม ฮะ
If you have just joined us, well, you've missed no goals.
ยัง บังแล้วก็แทงฝั่งนู้นจอร์เดีย บาเปิดสวยๆยัง
Jordi Alba.
ฮะ
Oh, some tackle that.
โอเค
That's just an example of overcommitting, and they're fortunate for the quality of the intervention.
ที่เปียโลเปิดไปเลยครับผม
It was vital.
ปิโลเปิดมากิ๊กสวยๆเข้าในไหม
Chip through.
ได้ไหม
Giggs loses his balance and loses the ball.
แน่น แน่น เกินฝืนไปหน่อยฮะ ยกไปเลยครับผมกิ๊กฮะ
Pirlo plays it out to the wing.
แต่บอลยาวแต่ ก็
Ball's loose, who's getting there?
ยังได้อยู่ไปเลยคน เดียวคนเดียวลูกนี้
He gets past his man.
กิ๊กคนเดียวฝากมาก่อนไรการ์ด โดยิงโอเคครับผมมา
For it! It's in!
มันต้องอย่างนี้นะฮะ
They have pulled themselves right back into it.
กว่าจะ ได้แต่ละลูกอยู่นะ ครับผม ตีเสมอได้ครับผมช่วงท้ายครึ่งแรกพอดีโอเคครับผม
There's the end of the first half.
จบครึ่งแรกฮะ
Well, it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
1-1โอ เค ถือ ว่ายากลำบากเลยเกมเนี้ย ยากลำบากเลยนะแต่ปิโลก็ยังเปิดแม่นเหมือนเดิมนะเกมจะเป็นยังไงแม่งก็ ยังเปิดแม่นเหมือนเดิม
On the first half, This match promised goals, and it certainly hasn't let us down.
นะฮะโอเค เกมนี้จะพยายามให้มันยิงนะฮะ
It's been really, really entertaining.
จะพยายามเพราะว่ามัน มี skill ยิงไกลไง
Well, the scoreline indicates a pretty tight game, but there has been a lot of action.
มี skill ยิง ไกลอยู่ นะฮะ มาที่ปิโลครับผม
Pirlo
ยกมากิ๊กฮะ กิ๊ก มาสวยสวยงามลูกนี้ฉีกฉีก
gets away from his opponent.
ฉีกแล้วก็ ส่งสั้นๆโดยิงเรียบร้อยไหมไม่เข้าโอ้โห
Was there to make a great save.
เชี่ยลูกดี อะ
The keeper really dug out his defence then.
ยังไม่เข้าฮะ
A magnificent effort.
โหน่า เสียดาย ได้มงไหมนะ ยัง มาปิโลยิงเท้า
Pirlo
ซ้ายโอ้โห
has a go!
ได้อยู่นะผมยิงไกลได้อยู่มันนะ
Could so easily have been different.
ยังได้ไหมโอเค เปิดเหมือนเดิม
Well, even for him, that may have been a touch ambitious.
แล้วก็ โดเข้ามือเชสนี่ฮะ ปิโลมาเดลิก มาที่ปิโลกระชากโอ้โหผิดที่ผิดเวลาแต่ก็ยังได้อยู่ฮะ
Oh, good take in a good area.
กระชากผิดที่ผิดเวลาเท่า ไหร่
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can...
นิดหน่อย มาเบคเฮียมยิงโอ้โหข้ามคานนะเหินเหินเลยนะผม
Beckham! That is very close.
โอเค
Beckham
ถือว่ามันนะผม
brilliantly took control of that, which was exactly...
มีปิ โลอยู่มันฮะ มาที่ปิโล ฝากมากิ๊กสวยๆไป มาที่คริสเตียโน ส่งไม่ดีเลยกิ๊กลูกนี้
Giggs drives it forward.
Try as they might, they just couldn't get into an attacking area.
เอา ถึงโด ด้วย ปิโลบอกฝั่งนู้นยังว่างครับผมเบคเฮียมรออยู่แล้วฮะ เบคเฮียมแล้วก็ได้เปิด
He's in space and looking for options.
ถึงไหมไม่ถึง ปิโล ได้บอลฝากมา
Get the pass he's looking for. And here's Rijkaard.
แล้วก็แทงมา ก็จะยิงซะหน่อยโอ้โหไม่ได้ยิงอ่ะ
Manchester United showing a good level of intensity at this stage.
พยายามป้อนให้มันได้ยิง อ่ะ แต่ก็ยังอะ
They're calling on all their resources now.
ลูกนี้ต้องได้ยิงละ มาปิโลโอ้โห
Cut out in the nick of time.
เฮ้ย ยังไม่ได้ยิงสักทีทุก คน
Van Dijk tries lifting it over.
มาปิโลครับผม ฝากก่อนไรการ์ดส่งมาปิโล
Rijkaard.
ฝั่งนี้ดีกว่า
It's Jordi Alba.
โอ้โห
That's clear cut.
ยังได้ ฟาวอะ
It's a free kick.
ไทยมากิ๊กครับผม กิ๊กบอกได้เปิดอีกแล้วโอ้โหค่อนข้างเข้ามือว่ะกิ๊ก เปิดตลอดเลย
Szczesny has that under control.
นะกิ๊กเปิดเข้ามือโกตลอดเลยนะโอเคครับผม
Rodri.
นะ
So that's it.
อยู่ที่ 1-1 ถือว่าสุดอยู่นะปิโลนะฮะ
It is all over. No winner here, but an intriguing game.
เวอร์ชันตำนานอีกแล้วครับผม เข้ามืออีกแล้วนะฮะเปิดบอลแม่งยังกระ
Result probably a fair reflection. It has finished all square.
จับวางนะ
Your reflections then, Jim?
โอเค จะเป็นคริสเตียโน่แล้วก็ปิ
Well, a decent ball, Peter, with a good mix of action and
โลนะฮะ คนนี้ เปิดบอลแม่นมาก โคตรชอบ เลย
plenty of talking points, and it ended with the right result in my
นะฮะ คนนี้เป็นเนย์มาร์ว่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Andrea Pirlo นะ
It's the end of our coverage for today.
ใคร ที่ชอบแบบสายเปิดบอลแม่นๆอย่างนี้ก็คนนี้
Many thanks to Jim Beglin alongside me.
จัดเลยจริงๆ
We'll see you next time.
จัดเลยกลางรับนะฮะ กลางรับเปิดบอลแม่นๆนะครับผมแต่ก็เหนื่อยง่ายนะคนนี้ เหนื่อยง่ายอย่างอื่นก็ดีนะ ยิงไกลก็ค่อนข้างแรงเลยแต่ก็ยังทำประตูไม่ได้นะโอเคแต่เปิดบอลเนี่ยเห็นผลจริงๆนะครับผมนะสำหรับ Andrea Pirlo นะโอเคนะฮะส่วนใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.